ผู้กองไอซ์พิชพงศ์โผล่กลางไอจีหลังเพื่อนสนิท มากกี้ราศี โดนจับกลางสี่แยกไฟแดง บนรถหรูลัมโบกินี สำหรับมากกี้ราศีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์และสามีป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ที่มีแฟนคลับตามติดกันเป็นจำนวนมากจากการทำช่อง ยูทูบเบอร์ของเจ้าตัว โดยปัจจุบันมีผู้ติดตามกว่า สองจุดหกเจ็ด ล้านคน และต้องบอกเลยว่าแม้ว่าตอนนี้ทางด้าน มากกี้ราศีกลายเป็นคุณแม่ลูกแฝดแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านมากกี้ราศีสวยเปรี้ยวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ล่าสุดทางด้านมากกี้ราศีโดนจับคาสี่แยกไฟแดงหลังถ่ายรูปเซลฟี่บนรถลัมโบกินี โดยทางด้าน มากกี้ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าถ่ายเสร็จปุ๊บพี่ตำรวจจับปั๊บเป็นคนขับเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ขอใบขับขี่ด้วยครับ ก็จริงของเขา ไฟแดงก็ไม่ควร ซึ่งงานนี้ทางด้านผู้กองไอซ์พิชพงศ์อดีตนักแสดงผันตัวไปตำรวจและเป็นเพื่อนสนิทของมากกี้ ราศีโผล่คอมเมนต์กลางไอจีหลังโดนจับคาสี่แยกไฟแดงเอาไว้ว่าพี่ตำรวจทำตามหน้าที่ครับ